น้องไป ส่ง ไอ้ ของดนตาเนาะก็คือว่า บุญเพณีก็เลยต้องไป ที่บ้าน ยายตาที่บ้านบุญเรศนี่แหละแต่ก่อนเนาะหลังจากนี้ไปแล้วเนาะ ดู ของ พาไป
ขึ้น ลง
พาไปส่ง ทางสวยงาม ระยะทางจาก บ้านกะโลงกับบ้านกันเหลืองประมาณ
บ้านกันเหลือง
7
บ้านกันเหลืองอยู่ไหน
กิโลหรือ ประมาณ7 กิโลเนาะ10 กิโลถึงไหม7 กิโล เรื่องมันน้อยมาตรงนั้นอะไร ก็เดา7 กิโล 7-8 กิโล ว้า เย้ มันได้อย่าดื้ออย่าดื้อเอ้ยเอานี่นี่เอานี่ขยับไปนู่นก่อน นี่นะ นี่ทางเข้า เลี้ยวทางเอาละ มาดูไหมดูหรือเปล่า ไม่เงียบนะอยู่หรือเปล่า เลิกแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วบ่ นะเจ้าของเหรอ มาไว้จูนใจตา เอามานี่ ว่าเตรียม <laughs> พออะไรกัน ตา เนี่ย นำโอ้ยตีเข้ามามันก็บันนะชบบันเลย หยุด แต่ปุ๋ยบันเนาะเจ้าของมาแล้วนี่พี่สาวนะครับ พี่สาว
มันដាក់ជាលមកទេ
เอ้นี่เอาละจะ
นี่หมดเลย
นู่นเอานี่เอา คือเลย
โมអុជធូបប្រាប់មេ
อันนู้นนู่นให้เอาโตเขาอยู่ตุดละ
โม
อันนี้ตีนเนอะมันเอ้ยอันนู้นปลาอันนู้นขนมอันนี้ก็นู่นบานดะนี่ ให้เงินนะอันนี้ให้เงินนะ100 บาทเพื่อว่าไปซื้ออะไรซื้อนี่ไปวัดไปวานี่นี่หมดสิ่งแล้ว
โรซีเมียนเกิดกันเนิดเมียนเนอะ
อ่ะวันนี้แหละอ่ะ
นี่นะเตรไว้ฉันทุบ
กะติ
หมดเลิกตูล
จุดธูปมา จุดธูปแล้วก็ถวายกับคนอะไรเงี้ยนะ ดูวิธี
លើកទូលទៅនេះឯង ខ្ញុំថា
มา มา มา
មកទូនហើយ ម៉ែឪ
นั่นมาเอาแล้วมา นี่มา มา อ่ะ ยก ยก ยกมือนั่น เนี่ยนะ เอาไป ยกนี่ก่อน เออ จับนั่นแหละ อ่ะ เอาอันนั้นนะ เขาก็ยก ยก
แม่เอา นี่កូនចៅ
เอาสามนี่
ถวายហើយ
ถวายให้ นี่นั่นแหละ
พรทิพย์ ก็អុយរកស៊ីមានកើតកំណើតមានเด้อแม่
นี่มา
ជួយវា
ขึ้นไอ้นี่มา
ទៅត្រា
บ้านปู่ย่าตายายหรือบ้าน เนี่ยแหละมาเนี่ยนะ แล้วก็เอานี่ เดี๋ยวไอ้เปิดอันนี้รินเทแล้วก็เบียร์ด้วย เอาเทเลย เปิดรินเดี๋ยวเท เอามา เดี๋ยวนี้
เบียร์ด้วย
พอ យកទឹកជាមតែមកមាន
ទឹកជាน้ำแก้ว
ទេ យកទឹកមក เอาน้ำอันนี้มาก็รดให้นั่นเลย นั่นแหละ เพื่อว่าประเพณีบรมโบราณมาเนาะ ประเพณีไอ้บรรพบุรุษที่เคยสืบทอดมาก็เลยมาทำนี่แหละเนาะ พี่น้องเอ้ย แต่มันต้องมีไอ้ธรรมดา มันต้องมี <laughs> แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ธรรมดาเนาะ มันนี่เขาตะวันไหว้นะ ไหว้เปล่า
เอา โอ้ย ดอกโจ๊ะตูถวายเนาะ
นั่นนะ เอา ก็เอานี่ อันนี้ นี่เอาวิธีเนาะ เขาก็เลยบอกว่าประเพณีว่าสืบลูกหลานจะสืบต่อไป ก็เลยว่าทำโน่นนี่ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปวัดไปวา เอานี่แหละไปวัดไปวา ไปนั่นนะ แต่นี่เนี่ยบ้านเราคือบ้านบุญเรศแล้ว บ้านเป็นเสาอยู่นี่แหละ
មានសាច់
บ้าน
មានទេបាទ
เอาให้
អត់។